เขาก็สังเกตเราอีกเหมือนกันถ้าเริ่มไม่คุ้นเขาจะมาศัพท์ตัวที่2 3 4ไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะเริ่มบอก ช่างมันอะไรเราไป เพราะเราก็สู้มาแล้วก็ถอยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องแรกคนที่จะไปคุยต้องเป็นคนที่ค่อนข้างเคี่ยว แล้วสองก็คือต้องเข้าใจกระบวนการซึ่งผมว่าข้อ2นี่ทุกคนมีคือเราเข้าใจกระบวนการ production แต่ production ที่เราเข้าใจเนี่ย production ในเชิงของการเขียนแบบด้วยมือ แจกงานเป็นแผ่น นะครับอย่างที่ผมเรียนก็คือว่าฝรั่งที่มันได้เปรียบเพราะว่ามันเรียนระบบการเขียนแบบที่เป็น overlay drafting มาตั้งแต่เรียนหนังสือ มันรู้จักวิธีแยกงานอยู่แล้ว นั้นพอไป apply คอมพิวเตอร์เขาก็เฉยๆเพราะเข้าใจแค่ไปหาว่ากดปุ่มไหนแต่ของเราเนี่ยเราเขียนแบบด้วยมือมาตลอด ครับนั้นเราก็อาจจะรับเรื่องนี้ยาก แล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่าจริงๆนี่เป็นเรื่องที่ผมว่าอาจจะเป็นปัญหาเท่าที่ผมเคยไปสังเกตดู ตามโรงเรียนปวช ปวสอะไรอย่างนี้ครับก็สอนเขียนแบบน่ากลัวมากครับ คือเขาก็จะมาเล่าให้ฟังทำนี่ทำนี่ได้แล้วก็ไปทำโปรเจกต์มาส่งผม เขาคุยอยู่2 อาทิตย์แล้วหลังจากเหลือก็ปลายเทอมเอางานมาส่ง งานมาส่งก็จะมีหลายแบบ ไปก๊อปปี้งานจากบริษัทมา ส่ง นักเรียนผมเนี่ยเคยมีคนไปเอางานบริษัทมาส่งให้ผม ผมก็บอกว่า ผมเนี่ยตรวจได้แม้กระทั่งคุณใช้ serial อะไรทำตรวจได้แม้กระทั่ง drawing นี้ครั้งแรกเขียนเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเอา drawing มาเช่นแต่นี่ไม่บอกนักเรียนนะผมปิดห้องคือปกติ drawing แต่ละตัวทุกคนคงทราบดีมันมีวันที่สแตมป์อยู่นะครับ ถ้าเกิดเขาฉลาดหน่อยก็ไปเอา drawing ใกล้ๆวันส่งซึ่งผมมันนับไม่ได้ว่าตกลงมันส่งนี่บางทีไปเอา drawing เก่ามา เช่นสอนอยู่ปี 40 มา drawing ปี 35 โอ้โหมันทำตั้ง5 ปีที่แล้วก่อนเรียนกับผมก่อนเข้าที่นี่ทำ drawing เสร็จแล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นไปไม่ได้เรื่อง นะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ในกระบวนการตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันอาจจะต้องปรับวิธีแต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องทำแบบนี้แต่ผมเพียงแต่พยายามจะแสดงให้เห็นว่าถ้าเราแยกแยะงานออกเป็นแบบนี้เนี่ยมันจะไปซิงค์พอดีกับระบบมาตรฐานนะครับซึ่งเดี๋ยวเราคงเห็นรายละเอียดกัน ผมไม่แน่ใจ โอเค ก่อนที่จะไปรายละเอียดต่อมีคำถามไหมครับ ยังไม่มี ประการสำคัญนะครับคือ ผมพยายามจะให้พวกเราเข้าใจว่า มาตรฐานตรงนี้เราไม่อยากจะไปอิงกับซอฟต์แวร์รายใดรายหนึ่งนะครับงั้นถ้าตอนบ่ายถ้าเราทดสอบดูเราอยากจะใช้ซอฟต์แวร์อะไรเราก็ลองใช้ดูนะครับไม่มีข้อจำกัดในการใช้ ซอฟต์แวร์ใช้ง่ายใช้ง่ายต่างกันก็แล้วแต่ถนัดจะลอง นี่ประเด็นอีกอันหนึ่งก่อนที่จะเบรกก็คือว่า ในการทำ มาตรฐานตรงนี้เนี่ยนะครับ ก่อนที่ผมจะไปต่อเพื่อให้มันมีข้อมูลที่ผมจะได้พอมีหลักพิงเนี่ย มีใครใช้ซอฟต์แวร์เขียนแบบที่ ไม่ใช่ AutoCAD นะครับ ไม่มีเลยเหรอ IntelliCAD CAD ไทย DesignCAD โอ้โห เดี๋ยวผมบอกห้ามพูดเรื่องนี้เพราะคนรู้จัก จริงๆซอฟต์แวร์พวกนี้มันในตลาดเมืองนอกมันเยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้ไม่เยอะ แต่ว่าโอเคถ้าใช้ AutoCAD ก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ลองดูผมเองเนี่ยอยากให้พวกเราลองพยายาม อะไรอ่ะขวนขวายหาซอฟต์แวร์อื่นๆมาใช้บ้าง เหตุผลไม่ใช่เพราะว่า AutoCAD ไม่ดี คือจริงๆยังไงก็ตามเนี่ยแบบจะเรียกว่าอะไรอ่ะ top ที่สุดของ drafting package ตอนนี้มันก็ชัดเจน แต่ประเด็นก็คือว่าเราอยู่ใน position ที่เรา effort มันไหวไหม บางทีพวกเราอาจจะทำงานแทบเป็นแทบตายได้ค่าแบบมาจ่ายค่าซอฟต์แวร์หมดไปแล้ว นะครับ แต่ถ้าเบอร์เราได้โปรเจกต์ใหญ่ซอฟพอไป balance กับซอฟต์แวร์แล้ว เราคุ้มค่า บางทีเราลืมนึกถึงต้นทุนการใช้ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ปัจจุบัน CAD Station ค่าเฉลี่ยอยู่ที่แสน ต้นทุน แสน maintenance cost เราอาจจะบอกเราไม่ได้จ้าง maintenance cost ก็คือหมายความว่าเพื่อจะ maintain ให้ซอฟต์แวร์มันอยู่ต่อไปในแต่ละปี ปัจจุบันค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ต่ำสุดเนี่ยอยู่ปีละ 5,000 ต่อตัว ต่ำสุดนะครับ ไม่นับซอฟต์แวร์ เพราะฉะนั้นถ้าเราค่าเฉลี่ยออกมาแล้วหมายความว่าเราจะมีต้นทุนประมาณ10,000 กว่าบาททุกๆ3 ปีเสมอ แล้วเราก็คูณเข้าไปกับจำนวนซอฟต์แวร์ที่มีในกรณีองค์กร บางคนอาจจะบอกมี5ตัวเองคูณแล้วโอ๊ยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เก็บตังค์ได้แล้ว ถ้าเป็นบริษัทที่มี station เช่นผมยกตัวอย่างเช่นโอบายาชิที่ผมพูดถึงเนี่ยปัจจุบันมี AutoCAD อยู่150 มี150 station อัปเกรดทีนึงเนี่ยนะครับ เครื่องละหมื่น มีอยู่150โอ้แล้วมันก็เป็นเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เราอาจจะบอกโอเคบริษัทใหญ่เขามี margin พอที่จะเล่นพวกนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ต้นทุนที่เรายกตัวอย่างนะครับมันจะเยอะ เพราะฉะนั้น เนี่ยถ้าเรายังคงยึดติดกับซอฟต์แวร์ไม่เป็นไรครับใช้ใช้ไปแต่ว่าผมว่าเรื่อง productivity ทำไงก็ตามให้มันเร็วกว่านี้ นะครับส่วนใหญ่เราจะสังเกตเห็นว่า ไอ้ความเร็วในการเขียนแบบเนี่ยไม่ค่อยกังขานะไปสังเกตดู draftsman หลายๆคนแบบ เขียนแบบโดยไม่มองคีย์บอร์ดเลยอะไรเงี้ยนะครับก็คีย์ยัดโกโกโกมีเมาส์ปุ่มเร็วมากเลยนะเขียนเร็วมากเลยเร็วจริง แต่แบบพอมาลื้อดูจริงๆแล้วเละเลยนะครับ คือมันไม่มีคุณภาพ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีขีดความสามารถในการใช้ซอฟต์แวร์แต่เขาไม่เป็นห่วงเป็นใยเรื่อง standardize เขาเพียงแต่บอกว่าตราบใดที่มันพลอตมาฉันก็ perform นะครับแต่พอเราไปทำงานร่วมกับคนอื่นมันจะเริ่มมีปัญหาหรือแม้กระทั่งตอน revise ผมว่าเราจะเห็นบ่อยตอนที่เวลาเราแก้แบบเนี่ยสมมติเราแบบแก้แบบนิดเดียวเองเนี่ย ถ้าเราดูเสร็จนี่ปรับนิดหน่อยก็เสร็จแล้วเนี่ยแต่ draftsman หลายคนจะเลือกวิธีเขียนใหม่ พอเราอธิบายเขามากๆเขาจะบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขียนใหม่เร็วกว่า คือเขาตัดตอนเมื่อไหร่เดี๋ยวเขาตัดตอนโอ้แล้วก็เร็วเร็วจริงๆนะแต่ว่าถ้ามันยังคงอยู่ได้กับโปรเจกต์ขนาดเล็กไม่เป็นไรแต่พอโปรเจกต์ขนาดใหญ่ผมว่าตอน revise มันจะมีปัญหา แล้วแนวโน้มที่สำคัญตอนนี้ก็คือว่าลูกค้าของพวกท่านทั้งหลายแหล่นี้เนี่ยตัวดี เพราะว่าเขาอยู่ในยุค ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ไปหมด แล้วเขาก็เห็นว่าพวกเราทำงานบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเร็วช้าอย่างไรเขาก็คิดว่าการแก้แบบบนคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยาก เขาก็จะ request มากแล้วก็เร็ว นะครับทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ย งานของพวกเราคงไม่ได้มีแค่การเปิดจอขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนเส้นจากซ้ายไปขวา ครับมันก็มีกระบวนการ หลายคนเนี่ย ผมเคยเจอคนที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยนะครับ แล้วก็ เห็นก็ทำงานในคอมพิวเตอร์เป็นสามมิตินี่โอ้โหเดี๋ยวนี้architect มันทำงานง่ายบ้าหรือเปล่ากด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 ก็ออก มันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหลายท่านอาจจะเคยเจอเวลาเราส่งแบบไปให้เขาแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าโอ้โหแบบเสียตังค์ตั้งเยอะให้กระดาษมาปึกเดียว value อะ แต่ทีเวลาไปซื้อลูกเขียน3 ล้านอะไรไม่เห็นว่าเลยใช่ไหมแต่พอเราส่งแบบม้วนๆแค่นี้เหรออะไรแบบนี้มันก็ดี value พอสมควรแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่า พอเราทำธุรกิจประเภทนี้เนี่ยนะครับนับวันคอมพิวเตอร์มันจะดีขึ้นมากขึ้น แล้วก็ที่น่าเป็นห่วงคือต้นทุนมันบานไปเรื่อยๆบานไปเรื่อยๆแล้วก็ request เร็วมาก เช่นหลายบริษัทอาจจะไป แล้วเจ้าของงานบอกว่าจะเอางานวันนี้แต่แบบเปลี่ยนชื่อโครงการใหม่ บ่ายนี้จะเอาไปยื่นกทม อะไรเราก็นั่งเขียนร้อยแผ่นร้อยแผ่นเปิด open เปิดปิดอะไรเงี้ยนะครับ ไม่ทันนะ พลอตอีกใช่ไหมครับ แต่ก่อนแต่สมัยนี้ยังดีใช่ไหมใช้ inkjet plot ปืดปืดเครื่องซีร็อกซ์ออกมาเร็วสมัยก่อนที่เป็น pen plotter สมัยรุ่นเก่าใครที่เคยใช้อยู่รู้แผ่นละ A1 40 นาที แล้วคูณเข้าไป ครับ เพราะฉะนั้นบางทีเรื่องพวกนี้มันเรามองข้ามไปมองข้ามไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาตรฐานเขียนแบบมันจะ อุดช่องว่างตรงนี้ได้ถ้าเราไปถึงจุดนั้นได้จริงนะครับ แต่ก็อย่างที่เรียนนะครับผมก่อนที่จะเบรกก็คือว่า ผมอยากให้วันนี้พวกเราลองดูแล้วถ้ามี feedback อะไรหรือมีข้อ comment อะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ตอนท้ายๆของวันนี้อยากให้ช่วย request มาหรือบอกมาว่าจริงๆมันเป็นอย่างไรบ้างไม่เห็นด้วยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับมาตรฐานนี้มันไม่ใช่สิ่งที่บอกว่า หลังชนฝาว่าผมจะต้องทำแบบนี้ผมอยากได้ feedback มากๆเพื่อจะ revise ให้มันเป็นเวอร์ชันถัดไปที่มันสามารถจะสอดรับกับโลกที่เรา โอเค เดี๋ยวเราพักนิดหนึ่งผมให้อาจารย์ก็พัก10 15 นาทีนะครับ มันจะมีอยู่2ห้องนะครับออกไปตรงนี้ขวาเลยกับไปตรงที่ลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวซ้ายนะครับมันจะมีอยู่2ห้อง ครับงั้นเดี๋ยวเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกัน มันก็จะมีบท1บท2ก็เป็นเรื่องที่ผมเล่าให้พวกเราฟังไปแต่พอบทที่3เนี่ยเป็นกระบวนการทำงานที่เราพูดกันเมื่อกี้บทที่4เนี่ยจะเป็นเรื่องของไฟล์ naming คือการตั้งชื่อแฟ้มข้อมูลนะครับ มันอาจจะยังไม่ cover 100% ซึ่งเราต้องพัฒนากันอีกอันแต่ว่าก็เป็น guideline เบื้องต้นนะครับบทที่ 5 เป็นเรื่องของการตั้งชื่อแฟ้มงานซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงมันจะมีเรื่องของคำว่า sheet file กับ model file ซึ่งเป็นศัพท์ที่เราใช้กันอยู่ในการทำแบบมาตรฐานนะครับมันก็คือ drawing file นี่แหละแต่เพียงแต่ว่าก็มีชื่อเรียกเพื่อให้ดูตรงกับลักษณะของตัวข้อมูลนะครับ บทที่ 6 จะเป็นเรื่องของ layer นะครับวิธีการ แบ่ง coding layer ทำอย่างไร ถ้าเกิดเรามี layer ที่ extend ออกไปเราจะทำยังไงนะครับ แล้วก็พอบทที่ 7 เนี่ยจะเป็นเรื่องของ เราเรียกว่า sheet organization คือการจัดหน้าจอหน้ากระดาษนะครับซึ่งเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ sheet grid เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งมันจะสัมพันธ์กับเรื่องของการตั้งชื่อแฟ้มข้อมูลนิดหน่อยนะครับส่วนบทที่ 8 เนี่ยมันเป็นการพูดถึง มาตรฐานการเขียนแบบทั่วๆไปซึ่งมันเป็นเหมือนเอกสาร เขียนแบบซึ่งผมดูแล้วบทที่8เนี่ยนะครับมันจะถูกสรุปไว้ในบทที่9นะครับบทที่9เนี่ยคือบทที่8เนี่ยเป็น recommend ซึ่งอยู่ในเอกสารของ NCS นะครับหรือ National CAD Standard เขาก็อธิบายว่ามันควรจะเป็นอย่างไรตัวบทที่9เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีความไม่เหมือนกันกับมาตรฐานของมอก.ก็เลยมาทำตารางเปรียบเทียบให้พวกเราดูกันว่ามันมีความต่างความคล้ายกันอย่างไรนะครับบางอันก็ใกล้เคียงจนอาจจะเรียกว่าใช้แทนกันได้เลยแต่บางอันมันก็อย่างที่ผมเรียนยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นกรณีเอารูปวางไว้ขวาล่างกับซ้ายบนอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีคอนฟ lict กันอยู่บ้างนิดหน่อย ส่วนอันที่10เนี่ยเป็นลักษณะของ symbol ไม่ได้ใส่อะไรไปเยอะเพราะว่าเนื่องจากว่า symbol เท่าที่ผมดู symbol ที่ใช้อยู่ในต่างประเทศเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบนะครับ symbol ที่ทาง NCS ระบุมาเนี่ย ผมยกตัวอย่างง่ายๆบ้านเราไม่ค่อยใช้นะครับคือประตูเนี่ยประตูก็จะเขียนเส้นตรง1เส้นเส้นโค้ง1อันไม่มีวงกบ เขาจะเขียนแค่นั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆของระบบที่ในต่างประเทศใช้บางครั้งก็มีซอฟต์แวร์ช่วย ก็คือว่าเขาจะมีการทำข้อมูลซ้อนกันอยู่คือถ้าเราดูแบบหยาบๆมันก็จะเป็นเส้นตรงกับเส้นโค้ง1อันไม่มีวงกบตัวหนึ่ง แล้วในขณะเดียวกันถ้าเราไปซูมเข้าไปใกล้ๆไปถึงสเกลโตขึ้นเนี่ยก็จะเอาตัวที่มันมีเป็นรูปวงกบบานประตูอะไรมาใส่แทนนะครับอัตโนมัติหมายถึงทำโดยซอฟต์แวร์ ถ้าเราจะทำเองคงลำบากนิดหน่อยนะครับไม่หน่อย <laughs> เยอะนะอันนั้นก็อาจจะมีความต่างเพราะฉะนั้นล็อกส่วนใหญ่ที่มีและอย่างหนึ่งที่ผมเรียนตอนแรกก็คือแต่ละบริษัทอาจจะมีลักษณะหรือรูปแบบ ที่สอดคล้อง กับบริษัทอยู่แล้วแล้วบางครั้ง พวกเราก็อาจจะรักสวยรักงามนะเพราะฉะนั้นก็เวลาเราดีไซน์พวก tag symbol เราก็จะมีสไตล์ของตัวเอง